ซีรีส์ของพวกเราก็ชื่อเรื่องว่าอสงไขยนะครับจะเปิดกล้องเร็วๆนี้นะครับผมก็อยากฝากทุกคนไว้ด้วย ส่วนเรื่องที่เพิ่งจบไปคือเรื่อง
The Sign ลางสังหรณ์ครับ
ครับผม
สามารถรับชมได้ทาง YouTube Idol Factory นะครับ ตั้งแต่ episode แรกจนถึง episode สุดท้ายเลย
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าลางสังหรณ์ของพวกเรานี้ได้ไปเที่ยวหลายจังหวัดด้วยนะ
รับชมได้ ใช่ครับ
ได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการที่จะโชว์ว่าแหล่งท่องเที่ยวของเมืองไทยมีอะไรบ้าง เรามีไปบ้างอะไรนะอุดร
อุดร
ใช่ แล้วเมืองแบบเมืองหนองคายต่างๆ
ใช่ ใช่ครับ
ก็มีพี่ๆแฟนคลับชาวทั้ง inter fan รวมทั้งแฟนคลับไทยรวมถึงคนที่ได้ดูเรื่องราวของเราก็ได้ไปเดินตามรอยท่องเที่ยว
ไปตามรอยตามรอย
ใช่ ก็ดีใจครับที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดสถานที่ท่องเที่ยวให้ของเมืองไทยให้ทุกคนได้รับรู้ครับ
ครับในนี่ก็คือความน่ารักเนอะไม่ว่าคุณจะเป็น gen ไหนวัยไหนเที่ยวเมืองไทยได้หมดเลย และสุขทันทีที่เที่ยวไทยด้วย วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่มามอบความสุขให้กับแฟน ๆ แล้วก็ทุกคนที่มาในงานของเราด้วยนะครับ ทุกคนครับส่งเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดดังให้
เย
ให้กับบิลลี่แล้วก็เบ๊บอีกครั้งห้นึ่งแล้
ขอบคุณครับ
ว ขอบคุณมาก ๆ นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
น่ารักที่สุดเลยนะครับ
สนุกมากเ
เดี๋ยวมีโอกาส
ครับ
ลย
ได้ไปเที่ยวกันนะ
โอเ
โอเค
ขอบคุณครับ
คขอบพระคุณค่ะ
อ่านี่สปอน big sponsor อยู่ด้านนี้
ขอบคุณ
อุ้
เอ
ครับ
ย
อ ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
โอเคขอบพระคุณค่ะ
บ อ่านี่แหละครับ
อันนี้คือความสุขแล้วก็รวมถึงของรางวัลที่เราได้มามอบให้กับทุกท่านเนาะ แต่อย่างที่บอกของรางวัลยังไม่หมดเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้เจอกันกับดีเจบุ๊กโกะนะคะ ที่จะมาแจกเป็นส่วนลดตั๋วเครื่องบินจากบางกอกแอร์เวย์สด้วยค่ะ
เรียก.